วันที่2เหมือนจะมีอะไรหรือเปล่านะ เป็นอีกช่วงของชีวิตที่เหนื่อยพอสมควรเลย แต่ถ้าไม่ลองตอนนี้ก็คงจะเสียใจอยู่ไม่น้อย ทำได้ดีเหมือนทุกครั้งแล้วนะ Music Box นี่เริ่มยังฉันไม่ได้อยู่ในกล่องนั้น ฉันอยู่อีกกล่องนึง
Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหมให้รู้สักที
เขาประกาศมาแล้ว งานวันที่1ที่2มาเจอกันเยอะๆนะ ป๊อป request เอง ไม่ได้ request เอง แต่ก็กึ่งๆ เพราะว่าตอนจัดอยู่พี่เชอร์ถามว่าแบบคู่กับใครไปแล้วบ้างอะไรเงี้ย <laughs> ไม่มีสมองไหลแล้ว เปลี่ยนกันบ้าง นี่ไงได้คู่กับฟางใช่ปะ แล้วก็คู่กับยูครบเลยทีนี้ แต่ว่ามาดูกันด้วยนะคะ มีคอนเสิร์ตก่อนเริ่มงาน แล้วก็วันที่2เหมือนจะมีอะไรหรือเปล่านะ มีอะไรตื่นเต้นไหม มีค่ะ มี Kiss Me น่าตื่นเต้นจังเลย ว้าว เคยเห็นเต้นคุรุมิบ้างไหม ไม่ <laughs> ฉันเต้นไม่เป็นด้วยซ้ำ เธอคิดว่า TikTok รอบที่แล้วฉันเอาเอิญมาเต้นทำไม เพราะว่าฉันเต้นไม่เป็น ช่วงนี้เหนื่อยไหมหรอ เหนื่อย <laughs> คือแบบว่า เออใช่ จะเล่าให้ฟัง ใช้คำว่าเล่า หรือบ่น หรืออวด <laughs> ว่าตอนนี้หนูอะมานั่งคิดดู หนูซ้อมอยู่5อย่างอะตอนเนี้ย แต่แบบว่ามันก็ไม่ได้เป็น5อย่างที่แยกกันอย่างชัดเจนขนาดนั้น ก็คือมันมีคาร่า2ใช่ไหม มี BNK 2งาน แล้วก็มีละครเวทีอีก1 <laughs> ก็นั่นแหละ แต่ว่าก็ยังไหวอยู่ เหนื่อยแหละ แต่ว่าดีที่ได้นอน ส่วนมากมันแบบว่ามันดึกอะหวาย เสียงสูงปะ <laughs> ใช่เราแบบว่าเป็นยอดมนุษย์ซูเปอร์แมน ก็สนุกดีทุกคน แต่ว่าวันนั้นอะซ้อมงานวันที่1นี่แหละ เป็น2เพลง วิ spoil ดีไหม ไม่ดี spoil ก็ได้ เป็น2เพลงที่ไม่เคยเต้นมาก่อน หรืออย่างน้อยก็ไม่เคยเต้นตำแหน่งนี้มาก่อนอะไรเงี้ย แล้วแบบก็ไปซ้อมคาร่าอีก แล้วคือแบบตอนท้ายๆคาบคือหัวคือไม่รับแล้วอะ <laughs> สมองเต็มจริงจัง <laughs> แบบไม่คิดว่าแบบสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับฉัน <laughs> คือสมองเต็มแบบ แล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเราไหวจนกระทั่งเราไม่ไหวแล้วอะแบบว่า <laughs> จังหวะที่มันแบบมันจะไม่ได้มันต่อท่าไม่ติดอะ <laughs> จังหวะนั้นคือแบบ คือเพิ่งรู้ว่าแบบไม่ไหวว่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่า energy จะน้อยนิดนึง ถ้าแบบต้องทำอะไรนานๆอะไรเงี้ย แล้วคือแบบวีคที่แล้วคือแบบว่างงตารางไปหมดเลยอะแบบอันไหนยังมีอยู่ อันไหนยกเลิกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ มันเยอะมากอะ <laughs> แม่บอกว่าสมองเต็มจริง แม่ปรึกษาทีมละครเวทีคือทิ้งแม่ไว้กลางทาง <laughs> จริง คือวันนั้นหนูแบบ โอเค <laughs> แบบวันหลังได้ไหม <laughs> คือเราคุยกันบนหลังได้ไหม อยากกรี๊ดไหม ไม่อยากกรี๊ดเว้ยแบบ เวลาที่เราเหนื่อยมันทำให้ quote แบบว่าให้กำลังใจมันมีความหมายมากขึ้น เช่น หาก่อน คือ save ไว้เยอะมาก นี่อันนี้เฮ้ยเราจะร้องไห้ทำยังไงล่ะ <laughs> เขาเขียนว่าเป็นอีกช่วงของชีวิตที่เหนื่อยพอสมควรเลย แต่ถ้าไม่ลองตอนนี้ก็คงจะเสียใจอยู่ไม่น้อย ทำได้ดีเหมือนทุกครั้งแล้วนะ นี่ <laughs> มีอีกหาก่อน นี่อันนี้ก็ดี แบบว่าอ่านแล้วรู้สึกคิดถูก หากมีใครเสนอโอกาสดีๆให้คุณ และคุณไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า ตอบตกลงไปเลย แล้วค่อยเรียนรู้ที่จะทำมันทีหลัง รู้สึกว่า เราก็กล้าหาญเหมือนกัน <laughs> ที่แบบเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำได้ไหม แต่ว่าเราก็ตอบตกลงที่ทำไปแล้ว <laughs> นั่นแหละ ซึ่งแบบว่าอ่านแล้วก็รู้สึกว่า แสดงว่าเราก็ทำถูกนะเนี่ยอย่างนี้ ถูกใช่ไหมล่ะ พอยุ่งมากๆก็แบบอาจจะห่างหายไปบ้าง แต่ก็หวังว่าทุกคนจะยังอยู่ข้างๆกันเสมอ ฉันก็กลัวว่าแบบแฟนคลับจะแบบว่า ช่วงนี้หายไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าหนูยุ่งมาก แบบมึนสุดๆ แต่ว่าวันที่1ที่2นี้ต้องมานะคะทุกคน theater เป็นไงบ้างช่วงนี้ ไม่บอก <laughs> แต่บอกไว้เลยว่าเตรียมตัวไว้นะจ๊ะ เพราะว่าเราจะกลับมาแบบยิ่งใหญ่ นี่ ฉันบอกแล้วว่าเราจะกลับมาแบบยิ่งใหญ่M0 ลืมเลย จะนัดน้อง ขอบคุณนะ Music Box นี่เริ่มยัง ไม่รู้ เราเล่น เริ่มแล้ว <laughs> คือฉันไม่ได้อยู่ในนั้นด้วย มีคนจะให้ spoil เหมือนกัน แต่คือฉันไม่ได้อยู่ในกล่องนั้น ฉันอยู่อีกกล่องนึง แบบว่าอยู่หลายกล่องเลย ใช่ <laughs> จะพูดอะไร อ๋อ ไอ้นี่ เบื้องหลัง ดาเรโนะ เห็นหรือยัง เห็นไหม ว่าพวกฉันจับมือกัน เป็น feel แบบเรากำลังจะไปทำ mission แล้วเราก็จับมือให้กำลังใจกัน แต่ว่าพอแบบไปออกใน MV กลายเป็นว่าฉันปล่อยมือกัน เพราะว่าใครนะจะได้ครอบครองที่หนึ่งในหัวใจนั้น คือเส้นเรื่องเปลี่ยนเลยทันที เห็นตอนจบไปหาพี่เชอใช่ พี่เชอแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าผู้ช่วยเหรอ ใช้คำว่าผู้ช่วยผู้กำกับได้ปะ พี่เชอแบบว่ามาดูให้ว่าแบบต้องถ่ายยังไง ต้องเดินยังไงถึงจะแบบเห็นครบทุกคนอะไรอย่างงี้ใดๆ หายงอนพี่เชอยัง หายงอนแล้ว ก็บอกแล้วว่างอนไม่ได้นาน วันนั้นเยาวราชไปงานหรือไปเที่ยว คือพี่เชอไปงานหนูไปเป็น AR คือวันนั้นน่ะหนูตั้งใจจะจัดห้อง จะแบบทำความสะอาดระเบียงอะไรอย่างงี้ แล้วแบบพี่เชอก็ถามว่าแบบวันนี้ว่างหรือเปล่า แบบวันนี้ว่างหรอ หนูก็แบบใช่ว่างค่ะ แล้วพี่เชอก็แบบเอ้ยไปเที่ยวเยาวราชไหมอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วคือเขาหาคน อุ๊ยรายการยังไม่ออนอะ <laughs> ใช่ป่ะยังไม่ออน ไม่พูด เอาไว้ออนแล้วค่อยพูด ถือยังไม่หลุดอะไรมาก เป็น AR เก่ง <laughs> ใช่ แล้วคือแบบ คือหนูเหมือนโดนไซโคจากสังคมขยันจังนะคะ <laughs> พวกเธอประชดประชัน ก็คือ <laughs> ใช่แล้วหนูก็คิดอยู่แบบคิดอยู่สักพักเลยเพราะว่าแบบถ้าไปมันก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวใช่ปะแล้ววันนั้นหนูแบบเหนื่อยอะ <laughs> แล้วแบบว่าเราจะไปเชิญชวนนะแล้วแบบเราแอดเอก็มาแบบว่าไปสิไปเป็นประสบการณ์ <laughs> ก็แบบ <laughs> ไม่ทำแล้ว คำว่าประสบการณ์นึกออกปะคำว่าประสบการณ์กับคำว่าพี่เฌอชวน มันก็เลยต้องไป คือแบบมัน so hot เลยอะวันนั้น หมอหมอดูแลแล้ว ฉันเห็นละ สู้ไม่ได้จริงๆเขาแบบพอแบบออกนอกประเทศแล้วแบบสู้ไม่ได้ เขาเรียกว่าย้ายเซิร์ฟเขาย้ายเซิร์ฟหนีเรา อนาคตยังไงเอได้จริงๆไม่มีใครสามารถทำงานเป็นแบบ robot <laughs> ได้แบบเอ ไปเป็น AR ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์การออกกอง <laughs> เราก็เห็นพี่เราแบบโอ้เก่งมากเลยพูดนู่นนี่นั่นสุดยอดอ๋อใช่แล้วก็เพิ่งไปถ่าย something มาซึ่งไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ยิ่งใหญ่อยู่ คือมันก็เป็น challenge TikTok นั่นแหละ แต่แบบได้ทำงานกับชาวต่างชาติท่านหนึ่ง แล้วเขาแบบว่าคือเป๊ะมากจริงๆ แบบว่าคือปกติเวลาเราถ่าย challenge TikTok กันเองแบบว่ากับศิลปินใดๆใช่ไหมที่เราเจอก็แบบ take สอง take เราก็แบบเอาแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบเน้นความแบบธรรมชาติ <laughs> แต่เขาคือแบบว่าเขาเป๊ะมากแบบว่าเขาถ่ายเสร็จปุ๊บเขาเช็คว่าแบบโอเคมุมโอเคไหมนะโอเคไหมจบแบบนี้นู่นนี่นั่น แบบหูสุดยอดนี่สินะการทำงานแบบเกาหลีพูดไปเลยแล้วกัน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.